มหาวิโลกนะห้า ลำดับนั้น พระมหาสัตว์ยังไม่ได้ให้ปฏิญาณแก่เทวดาทั้งหลาย ได้ตรวจดูมหาวิโลกนะ คือสิ่งที่สำคัญที่จะต้องตรวจดูห้าประการ คือ หนึ่ง กาล สอง ทวีป สาม ประเทศ สี่ ตระกูล และ ห้า การกำหนดอายุของมารดา หนึ่ง กาล ในมหาวิโลกนะห้าประการนั้น พระโพธิสัตว์จะตรวจดูกาลก่อนว่า เป็นกาลที่สมควรหรือไม่สมควร ในเรื่องกาลที่สมควรและไม่สมควรนั้น เวลาที่อายุเจริญขึ้นมากถึงหนึ่งแสนปี จัดว่าเป็นกาลที่ไม่สมควร เพราะว่าในกาลนั้น ชาติ ชราและมรณะไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย และพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่จะพ้นจากไตรลักษณ์ย่อมไม่มี เมื่อพระองค์ตรัสว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา สัตว์ทั้งหลายก็จะคิดว่า พระพุทธเจ้าตรัสข้อนี้ทำไมกัน พากันไม่คิดที่จะฟัง ไม่คิดที่จะเชื่อ จากนั้นก็จะไม่มีการตรัสรู้ เมื่อไม่มีการตรัสรู้พระศาสนาก็จะไม่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่สัตว์ทั้งหลายมีอายุหนึ่งแสนปีจึงเป็นการที่ไม่สมควร แม้การที่อายุน้อยกว่าหนึ่งร้อยปีก็เป็นการที่ไม่สมควร เพราะในกาลนั้นสัตว์ทั้งหลายมีกิเลสหนา และโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงให้แก่สัตว์ผู้มีกิเลสหนาจะไม่ตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นโอวาท โอวาทนั้นจะหมดไปเร็วเหมือนรอยไม้ขีดลงไปในน้ำ ฉะนั้น เพราะฉะนั้นแม้การที่สัตว์ทั้งหลายมีอายุหนึ่งร้อยปีนั้นก็จัดว่าเป็นการไม่สมควร การที่อายุระหว่างหนึ่งแสนถึงหนึ่งร้อยปี จัดเป็นการอันสมควร และในการนั้นก็เป็นการที่สัตว์มีอายุหนึ่งร้อยปี ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ก็มองเห็นว่าเป็นการที่สมควรจะเกิดได้แล้ว สอง ทวีป ต่อจากนั้นเมื่อจะตรวจดูทวีป พระมหาสัตว์ตรวจดูทวีปใหญ่สี่ทวีป ได้เห็นว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่เสด็จอุบัติขึ้นในทวีปทั้งสาม เสด็จอุบัติขึ้นในชมพูทวีปเท่านั้น สาม ประเทศ ต่อจากนั้นตรวจดูประเทศว่า ธรรมดาชมพูทวีปกว้างใหญ่มาก มีปริมาณถึงหนึ่งหมื่นโยชน์ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นในประเทศไหนหนอ จึงได้เห็นมัชฌิมประเทศ มัชฌิมประเทศคือสถานที่ที่ท่านกล่าวไว้ในพระวินัยปิฎกอย่างนี้ว่า อาณาเขตภายในของแต่ละทิศเหล่านี้เป็นมัชฌิมประเทศ คือในทิศตะวันออกมีนิคมชื่อกชังคละ ถัดจากนิคมนั้นเป็นมหาสาละ ถัดจากมหาสาละนั้นไปเป็นปัจจันตชนบท ในทิศใต้มีแม่น้ำชื่อสารวดี ถัดจากแม่น้ำสารวดีนั้นไปเป็นปัจจันตชนบท ในทิศใต้มีนิคมชื่อเสตกนิกะ ถัดจากนิคมชื่อเสตกนิกะนั้นไปเป็นปัจจันตชนบท ในทิศตะวันตกมีหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อถูนะ ถัดจากหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อถูนะนั้นเป็นปัจจันตชนบท ในทิศเหนือมีภูเขาชื่ออุสีรัทชะ ถัดจากภูเขาชื่ออุสีรัทชะนั้นไปเป็นปัจจันตชนบท มัชฌิมประเทศนั้นโดยส่วนยาววัดได้สามร้อยโยชน์ กว้างสองร้อยห้าสิบโยชน์ วงรอบเก้าร้อยโยชน์ พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอัครสาวก พระเจ้าจักรพรรดิ กษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล และคหบดีมหาศาล ผู้มีศักดาใหญ่เหล่าอื่นย่อมเกิดขึ้นในสถานที่นั้น พระนครชื่อว่ากบิลพัสนี้ก็ตั้งอยู่ในมัชฌิมประเทศนี้ พระโพธิสัตว์จึงได้ถึงความตกลงใจว่า เราควรไปเกิดในนครกบิลพัสนั้น สี่ ตระกูล พระโพธิสัตว์เมื่อจะเลือกตระกูล จึงเห็นตระกูลว่า พระมารดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่เสด็จอุบัติในตระกูลแพทย์ หรือในตระกูลสูตร แต่จะเสด็จอุบัติในตระกูลกษัตริย์ หรือในตระกูลพราหมณ์ที่ชาวโลกยกย่องสองตระกูลนี้เท่านั้น ก็บัดนี้ตระกูลกษัตริย์เป็นตระกูลที่ชาวโลกยกย่อง เราจะเกิดในตระกูลกษัตริย์นั้น พระเจ้าสุโธทนะมหาราชจักเป็นพระบิดาของเรา ห้า การกำหนดอายุของมารดา ต่อจากนั้นเมื่อจะเลือกมารดาก็เห็นว่า ธรรมดาพระพุทธมารดาย่อมไม่โลเลในบุรุษ ไม่เป็นนักเลงสุรา แต่จะเป็นผู้บำเพ็ญบารมีมาตลอดหนึ่งแสนกัป นับแต่เกิดมาจะมีศีลห้าไม่ขาดเลย และพระเทวีทรงพระนามว่า มหามายานี้ทรงเป็นผู้เช่นนี้ พระนางจะทรงเป็นพระมารดาของเรา เมื่อตรวจดูว่าพระนางจะทรงมีพระชนมายุอีกเท่าไหร่ ก็เห็นว่ามีพระชนมายุอีกสิบเดือนกับอีกเจ็ดวัน พระโพธิสัตว์ตรวจดูมหาวิโลกนะห้าประการนี้ อย่างนี้แล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ถึงการอันสมควรของเราแล้วที่จะเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อจักกระทำการสงเคราะห์เทวดาทั้งหลาย จึงให้ปฏิญญาแล้วส่งเทวดาเหล่านั้นกลับไปด้วยคำว่า ขอเชิญพวกท่านกลับไปเถิด ท่านมีเทวดาชั้นดุสิตห้อมล้อมแล้ว ไปสู่สวนนันทวันในสวรรค์ชั้นดุสิต จริงอยู่ สวนนันทวันมีอยู่ในเทวโลกทุกชั้นทีเดียว เทวดาในโลกพากันเที่ยวคอยเตือนให้พระมหาสัตว์รำลึกถึงโอกาสแห่งกุศลธรรมที่เคยกระทำไว้ในกาลก่อนว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ขอท่านจงจุติจากที่นี้ไปสู่สุคติเถิด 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 พระโพธิสัตว์อันพวกเทวดาผู้คอยเตือนให้รำลึกถึงกุศลกรรมห้อมล้อมแล้วอย่างนี้ ดำรงชีวิตอยู่ในเทวโลกนั่นเอง จุติแล้วถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระมหามายาเทวี